คุณธรรมของคนประการแรกคือความซื่อสัตย์ประการที่สองคือการรู้จักข่มใจฝึกใจตนเองให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในความสัตย์ความดีนั้นประการที่สามคือความอดทนอดกลั้นและอดออมที่จะไม่ประพฤติล่วงความสัตย์สุจริตประการที่สี่คือการรู้จักละวางความชั่วความทุจริตและรู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมคุณธรรมสี่ประการนี้ถ้าแต่ละคนพยายามปลูกฝังและบำรุงให้เจริญงอกงามจะช่วยให้ประเทศชาติบังเกิดความสุขความร่มเย็นและมีโอกาสที่จะปรับปรุงพัฒนาให้มั่นคงก้าวหน้าต่อไปพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะหลังจากพบกับพี่แม็กกี้ไปหลายครั้งเลยนะคะวันนี้เรากลับมาพบกันแล้วค่ะทางช่อง เอส วี ที วี นั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาชมกันในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลแสนสุขคัพครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยค่ะกระซิบบอกไว้สักนิดหนึ่งนะคะว่าวันนี้เนี่ยเขามีการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะส่วนความสนุกสนานในวันนี้จะเป็นไงนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามจูนไปชมด้านในค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน
คุณผู้ชมคะและแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะจูนยืนอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขแล้วนะคะยืนอยู่กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านนายกคะเรียนถามค่ะถึงแสนสุขคัพในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความเป็นมาค่ะ
ครับก็แสนสุขครับก็กำเนิดมาปีนี้เป็นปีที่ สามสิบห้า แล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นครั้งที่ สามสิบห้า ก็คือเป็นมาตั้งแต่สมัยสุขาภิบาล
อืม
ตั้งแต่ยังไม่ยกเป็นเทศบาลเลยตั้งแต่ทางคุณพ่อนะครับอดีตท่านนายกสมชายคุณปลื้มเป็นผู้จัดตั้งขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีชมรมฟุตบอลแสนสุขนะครับแล้วก็ค่อยๆมีความยิ่งใหญ่ขึ้นมาตามลำดับตั้งแต่อย่างที่บอกสุขาภิบาลมาเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้งบประมาณส่วนตัว
ค่ะ
แล้วก็ช่วงหลังพอเราเริ่มเป็นเทศบาลแล้วเราก็จะมีการเป็นสถาบันที่ส่งเสริมกีฬาให้กับเยาวชนในพื้นที่เราก็เลยเริ่มมาจัดโดยใช้เจ้าเจ้าภาพคือเป็นเทศบาลเมืองแสนสุข
ค่ะ
เป็นผู้จัดขึ้นมานะครับแล้วก็
อืม
เราจัดขึ้นมา สามสิบห้า ปีแต่มีช่วงหนึ่งก็จะเป็นการจัดที่ไม่ยิ่งใหญ่นะ
ค่ะ
เคยยิ่งใหญ่มาแล้วก็มีการซบเซาเนื่องจากว่าขาดการบริหารงานต่อเนื่องช่วงหนึ่งนะครับซึ่งตอนหลังพอผมได้กลับเข้ามารับตำแหน่ง ก็เลยอยากจะฟื้นฟูตรงที่ทางคุณพ่อเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาไว้นะครับก็เลยอยากจะก่อตั้งขึ้นมาให้มีความยิ่งใหญ่แล้วก็ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยทางกีฬาฟุตบอลเป็นที่นิยมมากนะครับแล้วตัวทางครอบครัวเองจังหวัดชลบุรีเราเองแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความเข้มแข็งมีความสามารถทางด้านฟุตบอลนะครับ
ค่ะ มีชื่อเสียง
เรามีชลบุรี เอฟ ซี
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นทีมของท่านนายกวิทยาคุณปลื้มนะครับ
ค่ะ
พัทยายูไนเต็ดแล้วก็ศรีราชา เอฟ ซี ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะส่งเสริมกีฬาที่คนนิยมนะครับให้กับเป็นกีฬาที่ให้ชาวแสนสุขแล้วก็บุคคลทั่วไปได้เข้ามาพัฒนาศักยภาพโดยการจัดทัวร์นาเมนต์ที่มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นไปด้วยครับก็เลยเป็นแสนสุขคัพขึ้น
ค่ะ ค่ะสำหรับแสนสุขคัพนี้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายหลักๆ ที่เราเล็งเห็นความสำคัญเลยคือกลุ่มไหนคะ
จริงๆเราเป้าหมายเราอยากให้ทุกๆกลุ่มนะครับก็คืออย่างที่เราจัดคราวนี้ก็จะมีประชาชนทั่วไปที่เราไม่ได้จำกัดภูมิลำเนานะครับเพื่อจะเพิ่มศักยภาพและให้โอกาส
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่มีความสามารถด้านฟุตบอลเข้ามาอย่างที่สองอยากให้ชุมชนมีส่วนร่วมแล้วก็จัดชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข
อืม
ก็มีอยู่สิบทีมนะครับคราวนี้แล้วก็จะมีบุคคลสูงอายุ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราจะดูแลคนทุกวัยเพราะกลุ่มผู้สูงอายุที่มาแข่งขันเนี่ยก็ยังมีความสามารถเป็นอดีตฟุตบอลทีมชาติเป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นและเป็นคนนอกพื้นที่นะครับเราก็เลยจัดเข้ามาในแสนสุขครับก็มีสามอย่าง
ค่ะ
ปีนี้เรามีมาถึงยี่สิบทีม แล้วก็ประเภทที่สองก็จะมีชุมชนในเขตเทศบาลมีสิบทีม
ค่ะ อืม
และประเภทสุดท้ายของ อาวุโสทั่วไปไม่จำกัดภูมิลำเนาอีกประมาณอีกสิบแปดทีม
ค่ะ
ซึ่งก็มากเกินความตอนแรกที่เราตั้งหวังไว้นะครับเราก็เลยเพิ่มเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการเพิ่มรางวัลเพิ่มอะไรเพิ่มขึ้นมาตามด้วย
แบ่งประเภทเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีหลายทีมมากๆเลย ทีนี้การจัดการแข่งขันของเราล่ะคะ มีระยะเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เราเปิดตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมนะครับ
โอ้โห
จนถึงวันนี้ก็ประมาณร่วมสามเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าสนามมีอยู่ที่เดียว
ก็ ค่ะ
สนามมาตรฐานตอนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะกระชับกว่านี้ครึ่งหนึ่งแต่ก็เป็นการกระชับที่อาจจะต้องเร่งรัดสักหน่อยแต่ปีที่แล้วเราใช้สนามมหาลัยบูรพาด้วยแล้วก็สนามโรงเรียนสาธิตแต่ด้วยความที่ป้องกันการเหลื่อมล้ำหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ความเป็นสองมาตรฐานเคยได้รับการร้องเรียนมาว่าทำไมจับสูงอายุไปลงสนามสาธิตซึ่งไม่มีอัฒจันทร์
ค่ะ อ๋อ
การดูแลไม่สะดวกเราก็เลยเปลี่ยนก็คือว่าให้จัดที่นี่แต่ต้องใช้เวลาเนื่องจากสนามสนามเดียวทีมแข่งขันมากแล้วก็สนามก็ไม่สามารถแข่งได้ทุกวันเนื่องจากต้องดูแลหญ้า
ค่ะ
ซึ่งในอนาคตเราก็มีนโยบายว่าจะปรับให้เป็นสนามหญ้าเทียม
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในการวิธีการงบประมาณต้องรองบประมาณมาก่อน
ค่ะ พูดถึงการให้การสนับสนุนกันบ้างค่ะ ในแสนสุขคัพนี้ค่ะ ทางเทศบาลเมืองแสนสุขจัดการเพียงผู้เดียวเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามี
ไม่ใช่ครับหลักๆเราเป็นเจ้าภาพแล้วก็ใช้งบประมาณของเทศบาลเมืองแสนสุขประมาณ
ค่ะ
สามแสน บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่พอเราก็จะใช้งบประมาณจากสปอนเซอร์ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นบุคคลที่อยู่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลและเป็นผู้ที่มีเห็นความสำคัญของการกีฬาฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขอย่างเช่นสปอนเซอร์ที่จะอยู่ตามข้างสนามกีฬาต่างๆนี่ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อย่างเช่นถ้าหลักๆก็คือจะมีทางบริษัทบางแสนมหานครนะครับที่จะทางแกลเล็กซี่บางแสนนะครับทางกลุ่มชาโตเดลนะครับแล้วก็อีกอื่นอีกมากมายที่ไม่สามารถกล่าวไปได้นะครับก็ยังมีความช่วยเหลือมากมายนะครับแล้วก็รวมถึงสมาชิกสภาเทศบาลต่างๆก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชุมชนทั่วไปด้วยก็ช่วยกันเพื่อให้แสนสุขครับมีความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น
ค่ะ แต่ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยทางเทศบาลเมืองแสนสุขเป็นผู้ดูแล
ใช่ครับเราเป็นผู้จัด
ค่ะ เรียนถามท่านนายกนิดนึงค่ะ ถึงกรรมการในการตัดสินนะคะ ทีนี้เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำเรานำคณะกรรมการมาจากที่ไหนคะ
กรรมการแล้วก็ติดต่อทางสมาคมฟุตบอลจังหวัดชลบุรีนะครับโดยท่านนายกสมาคมคือท่านสนธยาบุญปลื้มเป็นผู้สั่งการเองแต่ว่าเราก็ประสานในนามเทศบาลเมืองแสนสุขไปเราก็จะใช้กรรมการที่ค่อนข้างมีมาตรฐานดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่บางท่านก็อาจจะยังประสบการณ์ไม่มากแต่ก็เป็นผู้ที่มีความตั้งใจและให้ความเป็นธรรมมากที่สุด
ค่ะ ก็ให้โอกาสด้วย
ใช่ครับเพราะเราก็ต้องฝึกคนขึ้นมาแต่หลักๆแล้วก็การแข่งขันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ มาถึงการพัฒนากันบ้างค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สามสิบห้า แล้ว ครั้งต่อไปปีต่อไปนะคะ จะมีการพัฒนายังไงบ้างค่ะ
ก็แน่นอนเราก็คงมีการปรับปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในรอบปีนี้เราจะมีการประชุมทุกครั้งหลังจากจบการแข่งขันก็จะมาวิเคราะห์ว่าปัญหาที่เกิดจากอะไรปัญหาที่ไม่ควรจะให้เกิดหรือที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรก็จะต้องนำมาพิจารณาแก้ไขแต่อาจจะมีอาจจะมีการเพิ่มรางวัลเพิ่มจำนวนทีมหรือว่าปรับปรับปรุงสถานที่แข่งขันแล้วก็การปรับปรุงเรื่องคณะกรรมการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเนี่ยเราก็คงจะทำให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นเพราะเราก็มีที่ปรึกษาชั้นเยี่ยมอยู่แล้ว
อืม
นะครับอย่างที่บอกว่าทางทั้งนายกสมาคมกีฬานะครับประธานสโมสรกีฬาชลบุรี
ค่ะ
เอฟ ซี ประธานสโมสรพัทยายูไนเต็ด
ค่ะ
นะครับต่างๆนานาเนี่ยเราก็มีที่ปรึกษามากมายก็คงจะมาช่วยทำให้แสนสุขคัพเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์พื้นที่ที่มีความยิ่งใหญ่ต่อไปเรื่อยๆ
เอาละค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ท่านนายกนะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับหลักๆที่ผมลืมพูดไปมีมีโรงแป้งบูรพาพรอสเพอร์ด้วยซึ่งเป็นรายใหญ่ที่สนับสนุนนะครับก็สำหรับผู้ที่
ค่ะ ค่ะ
ได้เคยดูนะครับแสนสุขคัพนะครับปีหน้าเราก็จะจัดแน่นอนก็อยู่ในระหว่างเดือนมีนาคมของทุกๆปีนะครับสำหรับปีนี้ก็ก็จะจบสิ้นในวันนี้แล้วนะครับทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยดีก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนกีฬาฟุตบอลนะครับเอาใช้กีฬาให้เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะกีฬา
ค่ะ
กีฬาที่เป็นทีมเพื่อการปลูกฝังการเป็นทีมเวิร์กการความสามัคคีกันนะครับก็อยากจะให้สนับสนุนกีฬาตรงนี้แล้วก็แสนสุขคัพเองก็เป็นเวทีเปิดที่เราจะยินดีรับบุคคลเข้ามาเพื่อจะมาร่วมการแข่งขันแล้วก็การฝึกความมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็นำฟุตบอลของแสนสุขไปสู่มาตรฐาน
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มค่ะที่สละเวลาแล้วก็มาพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนก็อยู่กับอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะคะเป็นตัวแทนของทีมด้วยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันค่ะกับพี่ไกรพลสุนทรพฤกษ์นั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่านะคะสอบถามนิดนึงค่ะวันนี้เตรียมพร้อมขนาดไหนคะ
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
อืมค่ะเรามาจากทีมอะไรคะ
ครับ ทีมโปรเอกโปรเอกใช่ไหมใช่
อืมโปรเอกนะคะ
โปรเอกโปรเอก
วันนี้เห็นว่าเป็นอดีตทีมชาติไทยด้วยนะคะเรามีการเตรียมความพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมยังไงบ้างคะ
ครับครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆก็ก็เล่นผ่าน บอลลีกของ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 บ้านเรามานะฮะทุกคนก็ผ่านมาเยอะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็รวบรวมจากจากเพื่อนๆที่เป็นอดีตนักฟุตบอล
อืมค่ะก็มารวมตัวกันนะคะ
แล้วก็ส่ง ก็มารวมตัวกัน
วันนี้เนี่ยถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะคาดหวังขนาดไหนคะ
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะค่ะถามพี่ไกรพลสักนิดหนึ่งนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราลงแข่งขันประเภทไหนคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อประเภทอาวุโสอะประเภทอาวุโสครับประเภทอาวุโส
ค่ะ อืม แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมาร่วมแข่งขันกับแสนสุขคัพทุกปีไหม
ทุก อ่าทุกปีครับทุกปีครับ
ค่ะพูดถึงปีหน้าบ้างนะคะจะมาแข่งขันอีกหรือเปล่า
ครับ อ๋อก็มาอีกครับครับคืออดีตครั้งเก่าคือเป็นแชมป์อยู่
ค่ะ
อ่าแข่งที่สนามมบูรพาแล้วก็ถึงย้ายมาที่สนามนี้
อืม ค่ะวันนี้เนี่ยก็ต้องคว้าแชมป์ไปอีกเช่นเคยเลย
ครับ ก็ก็คู่ต่อสู้ก็แข็งเหมือนกันครับแข็งเหมือนกันก็ต้องไปดูในสนามเอาครับ
วันนี้ได้แชมป์แน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้กองเชียร์นะคะฝากอะไรถึงกองเชียร์แล้วกันนะคะให้ร่วมลุ้นกันหน่อยค่ะ
ครับก็ให้กองเชียร์เชียร์แบบ ก็เชียร์แบบสร้างสรรค์ไม่ได้เชียร์แบบนักเลงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่
อืมค่ะ
ครับแต่ส่วนใหญ่กองเชียร์ที่นี่เขาเชียร์สนุก
ค่ะ
ครับเขาเชียร์สนุกเชียร์สนุก
เอาละค่ะในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับพี่ไกรพลนะคะที่วันนี้ค่ะสละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดี บางแสน
พ่อมารับแล้วนะลูก เป็นไรอ่ะลูก
ดื่มแล้วขับ รับไม่ได้
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กับอีกหนึ่งทีมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะคะว่ามาจากทีมอะไรคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชาตรีทองสุขครับ
ค่ะวันนี้มาจากทีม
ศรีประกิต เอฟ ซี ครับ
อืมนะคะเป็นตำแหน่งอะไรคะในทีม
ตำแหน่งแบ็คขวาครับ
แบ็คขวานะคะเห็นว่าเป็นหัวหน้าทีมด้วย
ครับ ครับครับเป็นหัวหน้าทีม
ถามสักนิดนึงค่ะว่าทีมนี้เรารวมตัวกันได้ยังไงคะ
รวมตัวกันมาหลายปีแล้วครับก็หลายปีแล้วครับก็เป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ววันนี้ป้องกันแชมป์ครับ
ค่ะวันนี้ลงแข่งขันประเภท
อาวุโสครับ
อาวุโสนั่นเองนะคะจากการเตรียมความพร้อมแล้ววันนี้มั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นมั่นใจก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมค่ะ
ครับ
จากปีที่แล้วก็มาร่วมแข่งขัน
ครับ
ค่ะแล้วปีหน้าล่ะคะ
ปีหน้าก็ร่วมแข่งขันอีกครับ
อืมค่ะวันนี้ฝากถึงอะไรในทีมสักนิดนึงค่ะ
ครับคือวันนี้ก็ขอให้ในทีมของเราก็มีความสามัคคีและมีสมาธิเล่นแล้วก็มุ่งหวังได้ชัยชนะอย่างเดียวครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจุนก็ยืนอยู่กับกรรมการนะคะที่จะลงนะคะตัดสินในการแข่งขันแมตช์ชิงชนะเลิศด้วยค่ะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อศักดาปานสุขครับ เป็นผู้ตัดสินของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการแข่งขันที่ผ่านมา
ก็รู้สึกว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าแต่ละทีมให้ความร่วมมือในการ ในกติกาของเรา
ค่ะเป็นอย่างดีเลย
นะครับในปีนี้ถือว่าให้ความร่วมมือแล้วก็ฝ่ายจัด ฝ่ายจัดก็ เน้นให้นักกีฬามีวินัยมากขึ้นนะครับเน้นเพื่อเรามาสร้างสรรค์กิจกรรมของฟุตบอลภายในชลบุรีของเรานะครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับเพราะว่า ปกติโอกาสที่จะมาทางนี้มันหายากนะครับก็มีโอกาสได้มาทำก็ ว่างเว้นจากของไทยลีกบีหนึ่ง
ค่ะ เป็นกรรมการของดิวิชั่นหนึ่งด้วย
ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะสำหรับการตัดสินรอบชิงชนะเลิศเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็พร้อมเต็มที่ครับครับก็จะทำให้นักกีฬาอยู่ในกติกามากที่สุด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ คนดูมีความสุขในการชมฟุตบอลมากที่สุดนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับกองเชียร์อีกหนึ่งทีมนะคะกับพี่สมชายธีรกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาจากทีมอะไรคะ
อ่าชุมชนบางเป้งครับ
ชุมชนบางแป้งนั่นเองนะคะวันนี้มาเชียร์การแข่งขันประเภทไหนคะ
ประเภทขอครับ
ประเภทขอ
ประเภทขอกีฬาชุมชนประเภท
ครับผู้เล่นทั้งหมดนะครับเข้าไปอยู่วงกลมเลยครับ
ใช่ครับปีที่แล้วล่ะคะกองเชียร์ของเราเป็นยังไงบ้าง
กองเชียร์เราก็เกณฑ์มาแล้วครับก็มาเชียร์
ปิ้นเข้าไปในสนามไม่ต้องออกมา ไปวงกลมไปวงกลมเลยหมดเลย
มาทั้งชุมชน
เพื่อ
ไปนักกีฬาไปเลย
เลยไหมคะ
มาทั้งก็ เกือบเกือบเกือบทุกชุมชนแล้วครับมาชุมชนเลยครับ
อ่า ค่ะ
ก็เกือบหมด
ในชุมชนของเราก็มากันเยอะมากเลย
มากันเยอะครับ
ค่ะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับการแข่งขันค่ะนักฟุตบอลในทีมเป็นยังไงบ้างคะ
ได้หมดหน้าที่แล้ว
ก็เราก็เตรียมตัวมาดีนะครับก็นักบอลเราก็
นักกีฬาครับ
เตรียมตัวให้ฝึกมา
อืม
มาเพื่อเราก็ มาแข่งแมตช์นี้
ค่ะ
เป็นแมตช์ที่เราทุ่มเทมากครับ
ค่ะ
เพื่อต้องการชัยชนะเป็นแชมป์ครับ
อืมค่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
วันนี้คาดหวังขนาดไหนคะสำหรับทีมที่เรามาเชียร์
ไปเลยครับวงกลมวงกลม วงกลมไปวงกลมหมดเลยครับเชิญ
ก็คาดหวังก็ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็หวังได้แชมป์มากแล้วครับ
อืม ค่ะต้องได้แชมป์กลับไปนะคะวันนี้
ต้องได้แชมป์ครับปีนี้เพราะว่าเป็นปีที่เราได้เข้าชิงอันนี้ก็ครั้งที่สอง
ค่ะ
ครับก็ครั้งที่แล้วก็ได้รองแชมป์ไป
ค่ะปีหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะจะเข้ามาอีกไหม
ครับ ปีหน้าก็ต้องต้องเข้าครับ
แน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสำหรับกองเชียร์จากชุมชนวัดบางแป้งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะตูนอยู่กับกองเชียร์เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันดีกว่านะคะว่ามาจากทีมอะไรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ผมชื่อปีครับมาจากชุมชนท้ายหลาดครับผม
วันนี้มาเชียร์ทีมอะไรคะ
ท้ายหลาดครับผม
โอ้โหก็มาเชียร์ทีมท้ายตลาดนั่นเองนะคะอยู่ในชุมชนของตัวเองด้วย
ครับผม ครับผม
ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ปีแล้วเข้ารอบสี่ทีมครับชิงที่สามกับเป้งครับ
อืมแล้วสำหรับปีนี้นะคะ
แต่ ปีนี้ชิงที่หนึ่งครับได้แชมป์แน่ๆเลยครับ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราก็ได้ทราบรายละเอียดของการแข่งขันฟุตบอลแสนสุขคัพครั้งที่ สามสิบห้า กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้ค่ะเราพักไปชมความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์นี้ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
คนเฒ่าคนแก่ตามจากต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นสูบยาเส้นนี้เยอะมากนะฮะ แล้วถามว่า ยาเส้นก็ไม่ได้แตกต่างกับบุหรี่ครับยาเส้น หรือบุหรี่ก็คือตัวเดียวกันและก็ถามว่าทำให้เกิดมะเร็งได้ทั้งสองอย่างนะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะฮะต่อร่างกายถ้าจะเลิกเนี่ยมันคงเลิกยากผมว่าพอนึกขึ้นมาได้นะครับหันไปทำกิจกรรมอื่นแทนครับพอจะหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบนะครับ ผมว่าตัดสินใจ ทิ้งซะนะฮะไปปลูกต้นไม้หรือว่าไปหยิบผลไม้มาเคี้ยวแทนมายังเกิดประโยชน์ให้กับร่างกายมากกว่าครับ
สูบยาเส้น บุหรี่ซอง ตายเหมือนกัน เลิกบุหรี่และยาเส้น โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะรวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
เทศบาลเมืองแสนสุขได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเขื่อนปูนกั้นคลื่นที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านและผู้ประกอบการเตียงชายหาดบริเวณล็อกเตียงพิเศษตั้งแต่ล็อกที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงล็อกที่ สามสิบสอง รวมระยะทางกว่า ยี่สิบห้า เมตรทางเทศบาลเมืองแสนสุขซึ่งนำโดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขได้นำคณะผู้ที่เกี่ยวข้องและดูแลลงสำรวจพื้นที่ดังกล่าวพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นพบร่องรอยของเขื่อนปูนได้ถูกน้ำทะเลกัดเซาะจนเขื่อนปูนทะลุเป็นรูและมีรอยแตกทำให้ทรายที่ด้านเหนือเขื่อนที่ปูนตัวหนอนทับไว้โดนน้ำทะเลดูดลงทะเลจนทรายยุบตัวเป็นหลุมสูงกว่า สามสิบเซนติเมตรทั้งนี้ผู้ประกอบการเตียงชายหาดและร้านค้าบริเวณดังกล่าวได้ให้ข้อมูลกับทีมงานว่าในช่วงนี้ทะเลมีคลื่นแรงปะทะเข้าฝั่งตลอดตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาจนกระทั่งเมื่อคืนวันอาทิตย์เขื่อนปูนได้พังลงจนพื้นทรุดดังกล่าว
ก็มันจะวันศุกร์อ่ะมันยังเป็นหลุมเล็กๆอยู่อะค่ะนี่มันก็จะเป็นเหมือนแล้วมันก็พอวันเสาร์มาเนี่ยไปหมดเลยค่ะตรงเนี้ย
ทั้งนี้ภายหลังการสำรวจในเบื้องต้นแล้วนั้นทางด้านนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขได้เร่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขเบื้องต้นทันทีด้วยการนำปูนมาซ่อมแซมจุดที่รั่วและนำทรายมาถมในบริเวณจุดที่เป็นปัญหาไว้ก่อนเพื่อให้ทางผู้ประกอบการร้านค้าในบริเวณดังกล่าวได้ใช้พื้นที่ทำมาค้าขายได้ซึ่งในระยะยาวนั้นทางเทศบาลได้ร่วมกับกรมทรัพยากรธรณีและวิศวกรจากกองช่างสุขาภิบาลที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงร่วมมือกันในการหาทางแก้ไขในระยะยาวต่อไป
จากที่ในช่วงนี้มีชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขได้ร้องเรียนเข้ามาว่าในระยะนี้รถเก็บขยะของทางเทศบาลเมืองแสนสุขไม่ค่อยได้เข้ามาเก็บขยะตามที่ต่างๆบางครั้งก็เก็บไม่หมด ทำให้มีขยะตกค้างตามถังขยะอยู่และบางจุดรถขยะก็ไม่เข้ามาเก็บหลายวันทำให้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วรวมถึงดูไม่สะอาดอีกด้วยนั้นทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขโดยนางรัตนาชูกลิ่นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ชี้แจงว่าทางเทศบาลเมืองแสนสุขจัดรถขยะออกจัดเก็บขยะเต็มพื้นที่วันละสิบห้าคันตามเส้นทางที่กำหนดสิบสองเส้นทางโดยหมุนเวียนการจัดเก็บทุกเดือนออกปฏิบัติงานตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาจนกว่างานจะแล้วเสร็จ ซึ่งในบางเส้นทางปริมาณขยะจำนวนมากทำให้รถต้องจัดเก็บถึงวันละสองรอบและบางครั้งโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดติดต่อหลายวันจะมีปริมาณขยะจำนวนมากทำให้พนักงานจัดเก็บไม่ทันเวลาจำเป็นต้องเก็บขยะค้างคืนไว้ในรถและนำไปทิ้งในวันถัดไปก่อนจะกลับมาจัดเก็บอีกครั้งทำให้เกิดความล่าช้าบางครั้งเกิดปัญหาขยะล้นถังและตกค้างและอีกประการหนึ่งคือการเข้าออกของพนักงานมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาพนักงานลาออกเป็นจำนวนมากบางครั้งพนักงานไม่เพียงพอต้องตัดพนักงานส่วนที่ทำความสะอาดชายหาดบางแสนมาขึ้นรถขยะในช่วงเร่งด่วนทำให้เกิดปัญหาพนักงานทำความสะอาดชายหาดบางแสนขาดแคลนทำงานไม่ทันทำให้เกิดปัญหาร้องเรียนตามมาซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขจะเร่งดำเนินการแก้ไขต่อไปทั้งนี้ทางนางรัตนาชูปิ่นยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าอยากให้ทางพี่น้องประชาชนช่วยกันทิ้งขยะเป็นเวลาและถ้าหากเป็นไปได้ก็ขอความร่วมมือช่วยคัดแยกขยะก่อนทิ้งด้วย
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนก็ได้หมดลงแล้วนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดค่ะมีเรื่องที่อยากจะร้องเรียนรวมไปถึงนะคะมีเรื่องที่อยากจะแนะนำก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะเข้ามาได้ที่เดิมเลยค่ะทาง สี่สองสอง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ พิมพ์ ที บี แล้วตามด้วยข้อความนะคะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะทางฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง รวมไปถึงด้วยนะคะสำหรับช่องทางสุดท้ายค่ะสามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วก็ส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการจะชมรายการของเราย้อนหลังนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะคลิกเข้าไปชมกันได้นะคะที่เว็บไซต์ของเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล